เออ
ไปลุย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  ดิวก่อนเลยได้ไหมเนี่ยดิวก่อนเลยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ เอ้า
อ้าวเฮ้ย
<laughs> ล้มง่ายเว้ย
พี่เป็นไร
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจากเมื่อกี้
สไลด์หนอนนะพี่ ไม่ใช่บอลนะพี่คือสไลด์
ว่ามันจะล้มตามกัน
หาหาการ์ดก่อนพี่ผมว่า
มานี่เลยมานี่เลย
เออ
มานี่มานี่
เฮ้ยการ์ดอยู่ไหนวะวิ่งหาการ์ดก่อน ชีวิตจะได้ดีขึ้น
หาการ์ดหาการ์ดรีบหาการ์ด
แจม โอ้ไม่ผ่านแล้วพี่เยอะ <laughs> ไปแล้ว ปิดบ้านไหนแล้วมั้งเนี่ย
เว้ยนมเป็นนม
เจอแล้วอันหนึ่งเจอแล้ว
แจมครับ
ปิดตรงไหนดีวะ
ปิดปิดปิดข้างหน้าเดี๋ยวพี่ปิดข้างหน้าปิดข้างหน้าเนี่ย โอ้มีสองใบไว้ ปิดแม่งให้หมดนะพี่ <laughs> ปิดแม่งทุกบาน เออปิดแม่งทุกบานเลยแหละพี่ชีวิตปลอดภัยแล้ว
ใครมันจะช็อตออกวิ่งวิ่งวิ่งตลอดเลย
เออข้างบนหรือเปล่า
นี่ไงข้างบนนี่ไง
นี่ไงข้างบนวิ่งวิ่งวิ่ง แล้วเสียงมันมาทางขวา
พี่น็อตเชื่อป่ะพี่เปิดประตูไปทีก็ผู้ความรับโชคแน่นอน
มันปิดหมดแล้วใช่ไหมมันปิด
ปิดหมดแล้วพี่
อ๋อเหลืออีกเหลือประตูหนึ่ง นี่เหลือประตูนี้นี่
ประตูไหนพี่
อ๋อไม่มีนี่หว่า งั้นเราเราอย่ายิงเลยดีกว่าเนี่ยปล่อยเนี่ยเรารอมันกระโดดลงมาแล้วค่อยยิงมัน
มีพี่หมดแล้ว
เนี่ยเรามาอยู่เนี้ยเรามาหลบตรงเนี้ยรอมันกระโดดลงมาแล้ว
พี่ไม่แล้วข้างหลังก็มีนะพี่ ราวข้างหลังนะพี่ ชิวๆพี่ไม่มีไม่ซีเรียส
แม่งยืนเป็นแม่งยืนชิวเลย
ไม่ยืนชิวมาก
กาแป๊บ
เฮ้ยพ่อมา
อ่ะโอ้โหพอมาล่วงเลย
พ่อจะตัดไฟ
พอจะตัดไฟอย่างเดียวเลย
โอ้ยแต่ที่ตัดไฟอยู่ตรงนี้ก็ดีเหมือนกัน
เออ ต้องดูทั่วพี่มันอะมันมีที่เดียวจริงหรือเปล่า เกิดมีที่เดียวไว้ดีละ
รอมันกระโดดลงมา
Shut the fuck up.
รถจับตัวประกันไว้แล้วพี่ผมว่า ก็เฮ้ย
จับไปแล้วจับไปแล้วเรามีตัวประกันตัวหนึ่ง
จับไปเพียบเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีตัวกระโดดลงมาพี่ขอนะไอตัวนี้ขอ
โอเคพี่
จะโอ้ตัดไฟไอ้คู
เฮ้ยมันตัดไฟได้ไงวะ มันอยู่ข้างบนตัดไฟได้ไงวะ
คู โอ้โห
What the fuck ตัดไฟได้อย่างไร อีกสิบห้าวิพี่
คอปคอปพยายามจับอีกตัวหนึ่งอ่ะคอป
ได้ครับ
เราต้องเอาพวกเยอะพวกเยอะเขาว่า
ได้เวลา back up แล้วครับผม
ได้เวลาเราออกไปเดือดร้อนแล้วล่ะพี่ผมว่า
บอกว่าอะไรมั่ง
เดี๋ยวรอกันเดี๋ยวเราจะบอกว่าเราจะไปเอาอะไรดีไปเซิร์ฟเวอร์โอ้โหแม่งของหนักมาก่อนเลย ลงชั้นล่างพี่ชั้นล่างชั้นล่างยิงยาวเลยเฮ้ยเจอการ์ดอีกใบหนึ่งเฮ้ยโอ้
โอ้ย รูดครับรูดรูดคีย์การ์ดเอาไม่ต้องรูดแล้ว
หยุดไม่ได้ มันให้ดิว
แค่คีย์การ์ดเสร็จเลยเออ
เออ ไปนั่งกดดิวตั้งนานโอ้อยากจะบ้าตาย
เราอยู่ในนี้ดีกว่าอย่าไปออกเลย
มาเราหลบไปอยู่ในห้องเนี่ยแหละพี่คุณเอาเตอร์มาก็ปึ๊บ
เฮ้ยโดนปาแก๊ส
โอ้แก๊ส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 
โอ้ทะลึ่งจริงๆ
แก๊สแก๊ส
โอ้แม่งบ้าบอว่ะ
บ้าบอ
กูอุตส่าห์วางระเบิด
สรุปก็ไม่ได้อยู่ข้างในต่อ
โอ้จังไรแก๊สจริงๆ
อุ้ยโหทนาย
สไนด์สไนด์อยู่ไหน
โอ้มึงส่องตรงนี้ด้วย
ข้างบนพี่
มึงส่องตรงนี้เลยเหรอ
ครับมันส่องตรงนี้เลย
เนี่ยนี่มันพวกเล่นเคาน์เตอร์ไม่เป็นนี่หว่า
โอ้แจม
โอ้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  อีกยี่สิบสี่วิพี่เดี๋ยวผมนั่งเฝ้าให้
โอ้ Put the hands up
โอ้แก๊สหมดละแก๊สหมดละแก๊สหมดละ
ไปครับไปครับวิ่งเลยไปครับไปเอาแล้ว
ถอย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  ถอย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  เปิดประตูด้วย
โอ้ ไปครับทางนี้ครับ
ไม่เปิดห้อง ปฐมพยาบาลไม่ก็ห้องไอ้เก็บลูกกระสุน
มาละ
ปิดเห็นให้เพื่อนมันไปโชนโชคอย่างนั้น
แป๊บนึง รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเอาตัวประกันเข้ามาก่อน โอเคปิดเลย
โอ้โหมันเตาพอดีเลยเว้ย
อ้าวเวแล้วเพื่อน
ยีพาย
อ้าวจะออกไปอีกโอ้
อีกอีกหนึ่งนาทีพี่
อืมพี่หาตัวประกันมาอีกตัวนึงละ
แน่นอนอยู่เนี่ยเพียบเลย
รอมันลงมาดีกว่า
ผูกในเดียผูกในเดียผูกในคนเนี้ย
คนไหนพี่
นี่นี่อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงพี่เนี่ย
ได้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 แล้วพี่ได้แล้ว
ไหนอ่ะอ๋อ
พี่น็อตได้แล้วพี่
เนี่ย ครับได้อะไร อ๋อพี่พี่พี่ไอ้นี่ไปแล้วต้องให้ท็อป
ผมผมผมไม่ได้ว่ะ ต้องพี่ต้องพี่
เอ้าของพี่เหรอของพี่ตายไปแล้วเหรอ พี่เข้าใจผิด
โอ้โห ตอนนี้ยิงกระหน่ำข้างบนเลย ลำกล้องสั้นมันดีอยู่ตรงนี้เอง แอล เอ็ม จี ลำกล้องลำกล้องสั้นมันอยู่ตรงนี้เอง
โอ้ย
เราไม่ยิงแล้วพี่
เฮ้ยอะไรมันพังลงมาวะเนี่ยโอ้โหมันพังเป็นรูลงมาเลยว่ะกำแพงข้างบน
แน่นอนครับ
พี่เราต้องไปอีกแล้วล่ะพี่เราต้องไปอีกแล้ว
ไหน ไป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 
มันล่างอีกแล้วเหรอ
ไปครับวิ่งไปเลย
โอ้ชิตดิวก็ไม่เป็นไรปิดล็อกได้ปิดล็อกได้
อ๋อปิดล็อกแค่
เวนเอ้ยตายแล้ว
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งเพื่อนล้มเพื่อนล้ม
มัวจะทำอะไรอยู่
ใช่ห้องนี้ปะวะเนี่ย เออใช่
เสียงว่าแต่ไกลเลย
โอ้โหโอ้ลงไปข้างล่างอีก
น่าจะให้พี่วาง
ดิวเลยพี่จังหวะเนี้ย
พี่กำลังอัปเกรดอยู่ป่ะ
ที ทู
โป๊กเกอร์สองตัว
ตัวสองตัว
แม่งมัวทำเฮียอะไรอยู่ครับสัตว์ เออ
กลับมากลับมาเร็ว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนหน้าประตูไว้ให้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ต้อมดิวครับผม
อ๋อเดี๋ยวเออเดี๋ยวพี่ดูให้
โอเค
เดี๋ยวพี่ดูดิวให้นะ ห้าวิห้าวิสี่วิสามสองหนึ่งศูนย์หาของเอกสาร
เยี่ยมครับ
พี่ได้แล้ว
ไป่ะ
โหอันเดียวได้เลย
เยี่ยมครับไปไปถอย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 
work ครับ work
อันแรกได้เลยว่ะ
อู้ fuck พ่อ
โอเคเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวปิดประตูให้พี่
ไปครับ
ต่อแล้วต่อแล้วเอาเอกสารให้แล้วเฮ้ยโอ้โหตัวประกันหายหมดเลยว่ะ
มันมาโดหมดแล้วดิพี่
แม่งช่วยไปไหนหมดวะเนี่ย
นี่ไงพี่อยู่นี่ตัวนึงอยู่นี่ตัวนึงพี่
เออเห็นแค่ตัวเดียวเองแม่งหาช่วยไปหมดแล้วเกรียนว่ะ
<laughs>
<laughs>
ไอ้สัส
ไม่เป็นไรพี่เรายังอย่างน้อยเอาแล้วตแล้วทหารเราไปไหนหมดแล้วพี่
แม่งหมารอบกัดทหารเกลี้ยงอ่ะเกลี้ยงอ่ะ
ชีฟเราไปไหนหมดแล้วพี่
ตายหมดแล้วทหาร
เอาเอาเงินตบหัวตายหมดแล้วพี่อีกกี่วิวนะ
มาพี่
อ๋อเนี่ยคน
นั่น
หนึ่งถุง
ตัวประกันเหลือสองตัวใครมีเคเบิลมาผูกอีกหน่อยตัวหนึ่ง
ผมมีผมมีผมมีอยู่ไหนอยู่ไหน
ผมมีครับไหนครับ
เผื่อเผื่อผูกเผื่อไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ผมไม่เห็นเลยอะ
เฮ้ยมันจอผมไม่เห็นวะ
เห็นแต่หมวกอะพี่
ไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นไม่เห็น
จอผมไม่เห็น
มันมุดเข้าไปอะไรดิ
โอ้โหมีมดเด้อ
มุดไปไหนพี่
ไม่รู้ก็คือตอนนี้ที่พี่เห็นคือมันมันมุดไปครึ่งตัว
อุ้ยพี่พี่อุ้ยพ่อมาอุ้ยเต็มเลย
แต่ตอนนี้ผมเห็นว่าบนหัวเพียบเลยพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันกระโดดลงมาแล้วจับแม่ง
นี่ไงพี่โดดลงมาแล้วพี่โอ้ย
เฮ้ยเอาตัวนี้ตัวนี้ก็ไม่ได้ Put your hands up Put your hands up
Put your hands up
Put your hands up ดิ
ตบตบหนึ่งทีตบหนึ่งที
ยังอีกยังอีก ยังอีกยังอีก
แน่
สามตัวรู้กูมันยังไม่
โอ้โหมันเป็น โอ้โหมึงตายไปเถอะ
มันยังไม่กลัวเลย
<laughs>
โอ้ใจมันทำด้วยอะไรวะพวกคุณล้อมกันอยู่สามตัวมึงนี่ตรงนี้มันต้องเบฟเบฟร้อยแน่เลย
โอเค ไปพี่
วิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้ว
โอ้
โอ้แหมต้อนรับเต็มเลย
ตบตบโล่ตบโล่ได้ตัวนึงแล้วพี่
ได้ได้ได้เหมือนกันได้ตัวหนึ่งโอ้ยโดนช็อต
นั่นไงห้องแป๊บนึงพี่พี่ลงลงดิวเลยลงดิวลงดิวลงดิวลงลงลงดิว
อ๋อแสบตา
โอ้ ตัวหนึ่งเพิ่งได้มาตายไปแล้วเนี่ยโอ้ตายเร็วเร็ว
ไอฮอกตันนี่มันก็สบายใจเลยนะอยู่ในห้องอยู่ในห้องกันกระสุนเนี่ย
กดยิกเลยพี่ พี่ข้างบน
สิบสี่วิพี่ คิวมันจะเยอะไปไหนวะ
คิวเยอะจริง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้ย civilian ยิงโดน civilian ตาย ไหนวะข้างบนข้างบนข้างบนเจอแล้วเจอกล่องแล้ว หลบไปหลบไปหลบไป
ต้องใช้กี่กล่อง
ไม่รู้พี่ต้องกล่องมุดดูก่อน ยี่สิบวิพี่รอก่อน
โอ้ยดาว
Thanks.
จะเยอะไปไหนวะเนี่ย
พี่มีระเบิดปลาไหม
เพิ่งพี่ปาระเบิด
ตัวอย่างนี้ก็เอาระเบิดไป
เนี่ย
มาแล้วปา
แดก เละ
ตกจนไม่จะตายแล้ว
Put the hands up เอ้ยนี่น่าจะ hands up ได้
ไม่ใช่พี่ อีกอันนึงเอา ดี เอ็น เอ อีกอันนึงมาพี่
ตัวไหน
มันมีคนใส่เข้าไปแล้วมันกำลังตรวจสอบ ดี เอ็น เอ อยู่พี่ เดี๋ยว ยี่สิบวิพี่หาเผื่อไว้เลยก็ได้
พี่มีเก็บไว้แล้วอันหนึ่งอ่ะกล่อง
โอเค
พี่น็อตเอายาก่อนมา
อ่าเห็นแล้ว
รู้สึกว่าพี่ไม่ต้องใช้ยาเลยนะ เออใช่ละ ดี เอ็น เอ ถูกละกลับไปหากลับไปหาฮอกตันแล้ว
จบแล้ว
ลบไปลบไปลบไปลุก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 กูดาวเตอร์กูดาวเตอร์
โอ้
โอ้เช่ เอาไปเลยไปกิน
ดูเหมือนมีคนจะมองตามพี่น้องมาทำอะไรตรงนี้นะพี่
เยี่ยมครับ
<laughs>
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
พยายามจะวิ่งมา
โถ่ยเป็นทีมมากอะ
ได้แล้วได้แล้วครับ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  กระสุนผมก็สุนหมดนะ เฮ้ยรอบนี้มาดีเว้ย อยู่กันครบ
อ่า
กี่วิวะเนี่ย
โอ้ยค่อยได้หายใจหน่อย
ห้าสิบวิพี่ ไม่รู้อ่ะพี่ขอกระสุนกันแล้วกัน
ไปไหนแม่นอนไหนเนี่ย
รู้สึกว่าจะหมดไปเยอะ
เหมือนกันครับ
นอนไหน นอนบนไหม
วางแล้วเนี่ยพี่
นอนบนไหม
หมดพอดี
เดี๋ยวมองมันมองมันในเซาอีกเดี๋ยวค่อยวาง มันระเบิดมาอีกแล้ว สงสัยต้องทำแล้วแหละ
อัพมันอ้าวตาย
มาเซาแล้วจ้ะ
เยี่ยมครับ
กินทุกอย่างให้ให้เต็มครับ กินทุกอย่างให้เต็มครับวางไว้แล้วครับบุฟเฟ่ครับรอบนี้
ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปืนก่อน เอาปืนก่อน รอคอยด้วย
สามสองหนึ่งเปิดประตูแล้ว sniper sniper วิ่งเข้ามาสู่ในบ้าน
บูลโดเซอร์มากันแล้วครับเนี่ยโอ้ตายฮะ
ถอยมาถอยมา เดี๋ยวกูดูหลังให้พี่
แป๊บนึงต้องอัปเกรดก่อน
เดี๋ยวดูหลังให้พี่
โอเคเหลืออีกสามสิบกว่าวิ
ต้องรอดสิต้องรอดเอ้ย
เดี๋ยวแล้วฮอกตันมาทำอะไรอยู่
ไม่รู้ว่ามายืนไปยืนบวกกับเพื่อนอยู่
ดูมันวิ่งดิ ชิบหายทาง
อ้าวนี่ผมให้ยาหมดเลย
ซ่อมยิวแป๊บ
เต็มที่ครับให้ยาหมดเลย
สิบห้าวิ
<laughs>
ประตูเปิดแล้ว
โอ้ยข้างหลัง
โอ้ยโดนวิ่ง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 ลงบันไดลงบันไดลงบันได
รอเซิร์ฟเวอร์รอเซิร์ฟเวอร์รอเซิร์ฟเวอร์คุ้มกันเซิร์ฟเวอร์หน่อย
เซิร์ฟเวอร์อยู่ไหนเซิร์ฟเวอร์อยู่ไหน
โอ้โดนครับ
อยู่ที่คอป
เออ
เอาพี่มา อยู่ไหนวะ
คอปโดนช็อตอยู่ ใครช็อตคอปวะ
ช็อตนี่กับช็อตดาวเลย
โอ้โดนคืนแล้ว ไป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  ทิ้งท้ายสักลูกหนึ่งพี่น็อต
อืม
โอ้ย อยากกินเด็ดวิทนี่ไว้กินที่หลังเลยครับ
เร็ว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  เร็วแค่เอื้อมพี่น็อตแค่เอื้อมพี่น็อต ผมถุง
อื้ออื้อ
โยนมา
อื้ออื้อ อืม
โยนเข้าไป ขึ้นรถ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 
โอ้เย่
โอ้ผ่านแล้ว
<laughs> เออ
เอาไปโหสิบสองล้าน
สิบ โหสิบสอง ล้าน
Achievement Unlock โอ้สิบสองล้าน
สุดๆสิบเอ็ดล้าน
เออ เป็นแบบที่
ด่านบ้าบอคอแตก
ด่าน
เออ
ด่านที่เล่นแล้วปวดใจปวดใจเล่นแล้วเหนื่อย
อืม โหได้อีกพี่เป็นล้านอ่ะ
โอ้ยอี เอ็กซ์ พี เป็นเกือบล้านเลย
เป็นล้านดิพี่
พี่ได้ล้านเนี่ยล้าน
ว่าพี่ได้ล้านกว่า
โหสุด
ล้าน
พี่ได้ล้าน
ยอด
กว่า
กว่า
ล้านขวาคุ้มเลย
โหเวลเด้งไปดิสิบเวล
โอ้โห ร้อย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 ตันหมดเลย
เป็นด่านที่เล่นแล้วแบบรู้สึกเหนื่อยที่สุดเท่าที่เคยเล่นมา ผมดีสุด ผมดีสุด
ดีสุดดูเออ